ฉันหวังว่ากาแฟของเธอจะทำให้ฉันอุ่นขึ้นนิดนึงนะ ครับ แต่ถ้าเจ๊อยากอุ่นมากกว่านี้ก็มาหาผมได้นะครับ กิ๊กดีครับทุกคนผม Domerlost และตอนนี้เราอยู่กับเกม Night Doner หรือ Doner ไม่แน่ใจว่าผมควรอ่านอันไหนระหว่าง Doner กับ Doner เอาเป็นว่าผมจะอ่านว่า Doner แล้วกัน Doner ก็เป็นอาหารคล้ายๆกับเคบับหรือมันอาจจะเป็นเคบับชนิดหนึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมยังไม่เคยกินเอาเป็นว่าวันนี้ผมจะมาทำงานร้านขายเดอแนแทนจะเป็นยังไงก็ลองเข้าไปดูในเกมกันเลย อยู่ๆผมก็ได้งานนี้มาทำงานเป็นพนักงานขายเดอแนตอนกลางคืนมันอาจจะฟังดูแปลกนะแต่ว่าตอนที่ผมกำลังมองหางานผมก็ไปเจองานนี้เข้าพอดี เจ้าของร้านก็บอกว่าพนักงานคนก่อนได้ลาออกแล้วก็หายตัวไปพวกเขาก็เลยต้องการพนักงานมาแทนที่แบบเร่งด่วนดังนั้นผมก็เลยรับงานนี้มาตอนแรกผมก็คิดนะว่าทำงานที่นี่มันง่ายจะตายมันจะมีอะไรยากล่ะก็แค่ทำตามออเดอร์เตรียมของแล้วก็ปิดร้าน แต่ว่าการหายตัวไปของพนักงานคนก่อนก็ทำให้ผมฉุกคิดขึ้นมาผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่และก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นค่ำคืนที่ยาวนาน วันที่หนึ่ง สวัสดีครับผมพนักงานใหม่ครับพี่โอ้มีลูกค้าเลยเหรอ สวัสดีโชคดีนะ โชคดีเลยเหรอผมขอเอาดูแนแบบธรรมดาแล้วกันแล้วก็โค้กเดอแน่แบบธรรมดาแล้วก็โค้ก จัดไปครับลุง เฮ้ยเขาจะด่าผมไม่ได้เรียกลุงเอาโค้กให้เขาก่อนแล้วกัน โค้กอ่ะตู้เย็น นี่ครับลุง อ้าว ต้องอะไรโยนใส่เขาเหรออ่ะ โอเค <laughs> ไม่โดนเป้าลุงเขาใช่ปะ ต่อไปก็นี่ไงหนังสือวิธีทำ ส่วนผสมของเดอแนก็มีแป้งเนื้อแล้วก็สลัดผัก แล้วก็ลูกค้าอาจจะสั่งแตกต่างกันไปก็ทำตามที่เขาบอกแล้วกันแล้วคำสั่งซื้อจะขึ้นอยู่บนหน้าจอเหรอ เดี๋ยวเราลองเล่นไปก่อนแล้วกัน นี่ปะนี่ไง กดอะไรจอเล่นอะไรไม่ได้เลย เอาแป้งก่อนครับ วางแป้ง แป้งดิเฮ้ยแป้งอะไรเหรอ แล้วก็เนื้อ นี่ ต้องหั่นปะ มันกินกันอย่างนั้นเลยเหรอหรือยังไง ลองเอามีดหั่นได้ปะ กดใช้ ไม่ได้ครับมันน่าจะหั่นมาแล้วล่ะ อ่ะผสมไปก่อน เฮ้ย มันยากลำบากจังวะเฮ้ยทำเดนแน่เนี่ย วางใส่ไป แล้วก็มีมะเขือเทศผัก ซอสด้วยอ่ะมะเขือเทศ โอ้ย ว้าวผมอยากได้มีดแบบนี้บ้างจังเลย ใส่ไป2อันปะ แล้วก็ผัก วางไว้ สวย มันต้องใส่เท่าไหร่อ่ะ อย่างละหนึ่งเหรอ <laughs> เอาออกแล้วกัน การขาดทุนแล้วเราต้องม้วนเลยปะ เอาผักทำไมมันติดวะอะ ม้วนม้วนยังไงวะเฮ้ย Help Help me เฮ้ยแล้วไม่มีพี่เลี้ยงเหรอมันต้องมีพี่เลี้ยงมาสอนงานด้วยดี โอ้โหอ่ะ ต้อง บ้าไอ้ผักบ้านี่ ใส่หยิบขึ้นมาดิ ผักแล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศเลยปะ ผมไม่รู้ว่ามันต้องม้วนยังไงอ่ะ โอ้โห ชีวิต ชีวิตเด็กฝึกงาน เฮ้ย นี่ไง ผมว่านี่มันไม่น่าใช่เดอะเน่แล้วล่ะ มันเป็นแบบนี้ <laughs> ไม่น่าใช่เดอะเน่แล้วล่ะ อ๋ออย่างนี้นี่เองเสร็จยังเนี่ยเฮ้ย โอเคได้แล้วครับ โอ้โหไอเราก็งงตั้งนาน แล้วก็ใส่ ตัวซอส เคชชับมานี่ เออ บ้าเอ้ยลำบากจังวะแค่ทำเดอแน่เนี่ย มันเข้าแล้วปะ เข้ายัง โอ้เอาหมดแล้วเหรอ อ๋อแล้วก็มายองเนสซื้อ นี่ใส่ไป อ่ะอ่ะ อ่ะพี่อ่ะ เฮ้ยเอา โอ้ทำไมเลย โอ้โหกูทำตั้งนานไอ้เวนเอ้ย แล้วนี่เมื่อไหร่มันจะหยุดไหลวะเนี่ยเอ้ย โอ้ชีวิตเด็กฝึกงาน มันโหดร้ายยังเลย วันนี้เชื้อเลิกหยุดงาน <laughs> ไม่รอดผมนึกสภาพตัวเองไปเปิดร้านไม่น่ารอดเลยเนี่ย ต่อไปก็เอาซอสมายองเนสใส่ วางไป ต่อด้วยซอสมะเขือเทศ นี่ โอเค แล้วก็เอาให้พี่เขา อ่ะ เอาอะไรอ่ะ อะไรแบบไม่ต้องตามสูตรเหรออะไร ก็ปกติมันก็ต้องใส่หมดป่ะหรือธรรมดาของพี่เขาคือไม่ใส่ซอสครับความธรรมดาของเราเหมือนจะไม่เหมือนกันนะพี่นะความหมายของเรากับพี่อ่ะเอาไป อ่ะจริงด้วยอ่ะ นี่เงิน โอ้โหสูตรแรก กูจะได้เงินมา กูจะร้องเลย ตอนนี้เราต้องทำอะไรเนี่ยรอลูกค้าเหรอ ฝั่งนั้นเป็นอะไรอ่ะ เบอร์เกอร์พีซ อันนี้ประเทศไทยเปล่าเนี่ย มีเสาไฟฟ้าแต่ไฟไม่เปิดอุ้ย สวัสดีตอนเย็นจ้ะฉันขอกาแฟ มันจะต้องเป็นคืนที่ยาวนานแน่ๆเลยเจมีงานอดิเรกทำให้คนอื่นกลัวเนี่ย กาแฟเอาแก้วแล้วก็ไปกดเครื่องทำกาแฟโอ้ง่ายดีฮะผมน่าจะชอบเปิดร้านกาแฟมากกว่าเนี่ย อ่ะใส่ไปแล้วก็กด แล้วก็เอาฝาปิดใช่ปะ ปึ๊บปิดไป นี่ครับกาแฟ ลองหกนะ <laughs> นี่จ้ะฉันหวังว่ากาแฟของเธอจะทำให้ฉันอุ่นขึ้นนิดนึงนะ ครับ แต่ถ้าเจ๊อยากอุ่นมากกว่านี้ก็มาหาผมได้นะครับ กิ๊ย เฮ้ยขึ้นมาดิเฮ้ย อ้าว สวัสดีขอเบียร์3 ป๋องนะ ได้ครับได้ครับเอาซอสมะเขือเทศไหมครับเนี่ย เมื่อกี้ฉันได้เถียงกับใครก็ไม่รู้ว่าข้างนอกมาแต่ยังไงก็เหอะ ฉันขอเบียร์นะ โอเคครับ เบียร์3 กระป๋องนี่ไง นี่นะครับ1 ป๋อง เฮ้ยนี่มันไม่ใช่กระป๋องแล้วมันเป็นขวดเบ้อเร่อเลยนะว่ะ โอ้ ดื่มเยอะไม่ดีนะครับ ขอบใจจ้ะ ขอสำรวจหลังร้านดีกว่านะทุกคน นี่เป็นน่าจะเป็นอะไรเนี่ยไมโครเวฟเหรอ หรือเครื่องปรับอากาศทำอากาศหรืออะไร อะไรหล่นอะ เสียงของหล่นครับ ข้างหลังนี่เป็นอะไรอะ มันจะเป็น ถังใส่อะไรสักอย่าง ส่วนตรงกล่องนั้นก็เป็นของวัตถุดิบ โอ้คนเมื่อกี้เหรอ สวัสดีจ้า การเดินเล่นตอนกลางคืนเนี่ยไม่คิดว่ามันสงบดีเหรอ ขณะที่ทุกคนหลับหมดแล้วแต่ยังมีคนแบบนายที่ยังตื่นอยู่ บางทีมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ได้เจอกับใบหน้าที่แท้จริงของโลกนะหมายความว่าไงอ่ะ เอ๊ะ ยังไงก็เหอะฉันขอ Doner ไม่มีผักกาดแล้วก็ไม่มีมายองเนสนะ รับทราบเลยครับปี้ อุ้ยอุ้ยแป้งหมุนเดอะหมุนเดอะหมุนครับทุกคนเดอะหมุนแล้วก็อย่าลืมใส่ซอสมะเขือเทศเป็นอย่างสุดท้าย อ๋อขวดเบียร์หล่นก็นึกว่าแมลงสาบ อ่ะ นี่ครับ โอเคน่าจะพอได้แล้วล่ะ ใส่เยอะไปเดี๋ยวก็ เป็นโรคไตอ่ะ เอาไปพนักงานคนก่อนอ่ะทำได้ดีมากกว่านี้อีกนะแต่ว่าด้วยเหตุผลบางอย่างอยู่ๆเขาก็ไม่ได้มาทำงานที่นี่อีกเลยถึงแม้ว่าเขาพยายามอย่างหนักเพื่อจะได้ทำงานที่นี่นะ ยังไงเหอะฝันดีล่ะ พนักงานคนเก่าเหรอ ฝั่งนี้เป็นอะไรอ่ะ ข้างนอกเป็นทางเข้าครับ ตรงนี้ก็เปิดไม่ได้ผ้าม่าน เปิดตู้เย็นไว้แบบนี้ไม่เป็นไรหรอกอยากกินกาแฟยังเลยอ่ะ โอ้ลูกค้า สวัสดีจ้าขอมันฝรั่ง2 ห่อแล้วก็โค้ก2 ขวด ได้ครับโกกาโกล่า Do you want for this เอาไป2 ป๋อง แล้วก็มันฝรั่ง นี่ไง2 ห่อนะครับ สั่งแบบนี้เยอะนะขี้เกียจทำไอ้ Doner แล้วเนี่ย มันฝรั่งกับโค้กเนี่ยกินคู่ตอนดูหนังนี่มันเยี่ยมจริงๆเลยนะ ฝันดี ดูหนังให้สนุกนะครับ โอ้อะไรจบเราทำงานแล้วเหรอไหนวะ หานี่ไง คนที่2 อุ้ย กู บาดอะความเร็วเมื่อกี้มันอะไรกัน สวัสดีขอฟูเดนแนแล้วก็โซดา หมายถึงว่าแบบเดนแนใส่หมดเลยใช่ปะ จัดไป โซดาให้เขาก่อนเลย โซดาโซดาเปิดตู้เย็น นี่ไง นี่เลยโยนใส่หน้า อันนี้นะครับนี่เรามีบริการพิเศษนะทางร้านเราเป็นแบบเดนแนพื้นบ้านครับพื้นบ้านแบบพื้นบ้านเลยเนี่ย เป็นของแบบสูตรดั้งเดิม นี่หวังว่าจะแบบenjoy กับอาหารของร้านเรานะครับ นี่ครับ นายอย่าทำช้าไปมากกว่านี้ล่ะ คือแปลกๆอะ <laughs> แปลไม่รู้จะแปลไงดี โอ้ยอะไรมันจะขนาดนั้นเอ้ย ผมเกลียดซอสมะเขือเทศกับมายองเนสชะมัดเลยอ่ะ ลุงขอเบียร์แล้วก็เอาเบียร์มา1 2 3 4ป๋องนะ รับทราบครับ แล้วก็กระป๋องสุดท้าย ไม่มีสีแดงเหรอยังไงก็เหอะครั้งหน้าขอเป็นสีแดงล่ะ มันมีขวดแดงด้วยเหรอวะ มีแต่ขวดเขียวอ่ะแดงก็เป็นโคคาโคล่าล่ะลุง เก็บเงินเก็บเงินอุ๊ยได้มาเยอะด้วย เช็คบิลเลย โอ้ยอะไรวะ What the hell คุณผู้หญิงเมื่อกี้คุณผู้หญิงเห็นปะ ตรงหน้าต่างอะหน้าต่างข้างผมเมื่อกี้ ขอฟูดด้วยแน่ เมื่อวันก่อนนะถอดจากที่นี่ไป 2-3 ซอย ฉันยิงผู้ชายที่ถือเบียร์ตายด้วยล่ะ นะได้ยินข่าวบ้างไหม What the fuck อันนี้พี่เป็นฆาตกรหรือเนี่ยหรือยังไง พี่ทำให้ผมกลัวนะรู้เปล่า เอาไป What the hell อะไรเนี่ย ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ที่ออกมาข้างนอกคืนนี้นะยังไงก็เหอะก็ขอบคุณ เกมมันบั๊กเหรือครับหรือว่าอะไรแบบคนทำเกมเขาตั้งใจใส่มาเลยครับเก็บเงิน โอ้มาอย่างรวดเร็วเลยฮะ สวัสดีตอนเย็น ฉันขอกาแฟ อุ้ยกาแฟมีดูง่ายซะด้วย ชอบครับของชอบเลยแบบนี้ นี่ครับ แล้วก็เอาอะไรอีกอ่ะอ๋อเขาสั่งโคลาด้วยเหรอเนี่ย อ่ะโคลา1 ขวดอุ้ยโคลาหมุน ขอบใจมากเลยนะอันนี้เงิน ขอบคุณครับผม นี่มันจะมีอะไรอีกไหมเนี่ย ไม่มีใช่ปะ สวัสดียามเย็นฉันขอกาแฟนะ ได้เลยครับ อ่ะนี่ครับพี่ ฉันได้ยินข่าวแปลกๆจากวิทยุในเช้านี้อะนะในที่ไหนสักแห่งในเมืองนี้มีเสียงแปลกๆเกิดขึ้นผู้คนไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงอะไรแต่ว่าผู้คนก็หวาดกลัวกันตอนที่ฉันนึกถึงฉันยังกลัวเลยล่ะยังไงก็เหอะโชคดีล่ะ เสียงแปลกๆเกิดขึ้นเหรอ โอ๊ะจบกะเวลาทำงานแล้วเหรอ วันที่3สวัสดีครับพี่สาว สวัสดีคอฟฟูเดแน่แล้วก็เบียร์3ขวด เบียร์3ขวด นี่ พี่คนนี้ยังจัดหนักเหมือนเดิมเลย อ่ะ3ขวด เฮ้ยอ๋อเมื่อกี้ลด นึกว่าเห็นอะไรแปลกๆซะอีก ได้แล้วครับฟูเดแน่ วันนี้มันอะไรเนี่ยเป็นวันที่ยาวนานจริงๆเลย มันดูเหมือนWhat the hell ผมอ่ะมันอ่านยากจังเลยแหละ ช่างมันเลยไปพี่เอาเมนูเอาเงินมาไป จบไปเลย ให้ตายสิคนแถวนี้แปลกชะมัดเลยอ่ะ ตรงข้างร้านยังปลอดภัยใช่ไหมเนี่ย ผมขอกาแฟแล้วก็มันฝรั่ง2ห่อเบียร์2ป๋อง มันฝรั่ง2ห่อ ปึ๊บ อ่ะ2ห่อละ กาแฟ แก้วหนึ่งใช่ปะ นี่สุดท้ายก็เบียร์2กระป๋อง2ขวดสิฟะ2ป๋องอีกแหละ นี่ ขอบใจมากนะ ไม่เป็นไรครับพี่ ยินดีให้บริการเสมอ เฮ้ยอะไร What the fuck เมื่อกี้มันขับรถภาษาอะไรวะเนี่ย แม่งจะพุ่งมาแดกผมแล้วเนี่ย แจ้งตำรวจได้เลยนะ โอ้โหเมื่อกี้ เสียววูบเลย สวัสดีจ้า ขอโดเนธรรมดาแล้วก็โค้ก แม่งขับรถอย่างหล่อนะผมว่าแม่งดูดม้ามาแน่เลย อ่ะไปโค้กแล้วก็เอาโดเนธรรมดาก็คือไม่ใส่ซอส ได้แล้วครับโดเนธรรมดา ขอบใจจ้ะ เก็บเงินเลย โอ้สวัสดีครับคุณพี่สาว ขอโซดา2กระป๋อง โซดา2กระป๋อง ตามบัญชาเลยครับ นี่โยนให้เลย ฉันเห็นผู้ชายมายืนด้อมๆมองๆแถวทางเข้าร้านอ่ะนะมันทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจเท่าไหร่แต่ยังไงก็เหอะขอให้โชคดีนะ โชคดีอ่ะพี่ <laughs> พี่ควรเรียกตำรวจได้แล้วเหรอพี่ โอ้พระเจ้า แบบนี้มันโชคไม่น่าโชคดีแล้วล่ะพี่ นี่ไงมีมีด ฮ่าฮ่า เข้ามาสิเข้ามาจะแทงเลยนะ อย่างน้อยเราก็มีอาวุธป้องกันตัวครับตอนนี้ เฮ้ยแกใช่ไหมที่เข้ามาแทงเลย ฉันขอเดินเนี่ยไม่ใส่ผักกาดแต่ใส่ซอสมายองเนสกับมะเขือเทศแล้วก็กาแฟ นี่ครับได้แล้วครับเดอเนไม่ใส่ผักกาด โอ้พระเจ้าดูข้างหลังสิ What มันจะบีดผมเหรอขอเก็บเงินก่อนนะ อะไรวะ คนแถวนี้แม่งแปลกจริงๆว่ะ อ้าวเลว เกิด เสียงอะไรอะ ฮัลโหล ไฟฉาย จำไม่ได้เลยครับว่าร้านนี้มันมีไฟฉายให้เราด้วย ประตูเปิดไม่ได้ มีคนปะ อุ๊ย มีคนมาคุณ เปิดประตูได้ กูทำไงเนี่ย คลิกเพื่อซ่อน เมียวฮัลโหลโอ้ไม่จับเสียงด้วย ไปยังวะ อย่าเด้อ กดชิปดูได้ไหม เฮ้ย มันจะพังเข้ามาไหมครับ เฮ้ย มันคงไม่พังเข้ามาใช่ไหม ตำรวจ ตำรวจ เฮ้ยมันพังเข้ามา ไปยังวะ ไปยังอะ เฮ้ยรถตำรวจทุกคน รถตำรวจเฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นยังไม่ไป มันยังไม่ไปทุกคน เอ้ยเดี๋ยวดีนี่มันไม่ใช่รถตำรวจนี่หว่า เสียงระบบรักษาความปลอดภัย แล้วตำรวจมันไหนจะมาวะเนี่ย กูตายก่อนไหม ตาย แมว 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 อุ้ย อุ้ยกลัวกลัว ไปยังอะ อุ้ยกลัว เฮ้ยเหมือนจะไปแล้วเปล่าทุกคน ไปแล้วเหรอ เอ้า คนเสียงรถตำรวจมาแล้ว เฮ้ยเรารอดแล้วทุกคน ใช่ปะ รอดแล้ว สวย โดนจับไปไอ้บ้าเอ้ย ให้มันรู้ซะบ้างว่าผมเป็นใคร พนักงานขายโดเนนในตำนาน แล้วตกลงทำไมมันต้องมาทำร้ายเราด้วยเนี่ยคืออะไร มันเข้ามาทำไมก่อนแบบปล้นเงินเหรอ หัวใจของผมเต้นแทบระเบิดเลยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นมันเหมือนกับฝันร้ายเลยผู้ชายคนนั้นเขาพยายามจะพังเข้ามาถ้าเขาหาฉันเจอแล้วก็ฉันไม่อยากคิดเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นผมได้เรียนรู้เยอะเลยในคืนนั้นแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเพื่อที่จะมีชีวิตรอดคุณจะต้องตัดสินใจเลือกมาอย่างที่ถูกต้องในเวลาที่ถูกต้องบางทีคืนนั้นอาจทำให้ผมแข็งแกร่งขึ้นหรือไม่ก็ผมแค่โชคดี แต่ว่าอย่างน้อยสุดตอนนี้มันก็จบลงแล้ว โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูฉากตายกันดีกว่านะทุกคนว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอ้พระเจ้ามาเล่นใหม่เลยเนี่ย มาละมา ครั้งนี้พี่ ใจดีสู้เสือ อยากกินเนื้อเสือว่ะ เฮ้ยโอ้ย มันเล่นอย่างนี้เลย เอ้า แค่นี้เหรอ ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe กันหน่อยนะ หรือมีเกมมาแนะนำหรืออยากบอกอยากคุยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย ช่วงนี้ผมก็พยายามจะอัพคลิปให้ถี่ขึ้นนะทุกคน พยายามทำให้ได้แบบอาทิตย์ละ3คลิปแล้วกัน งั้นสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า